สวัสดีครับ ผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคในการบัดกรีปลั๊ก xt60 ที่จับบัดกรีจะเป็นสีดำนะครับ ปกติจะเห็นเป็นสีเหลืองเนาะ เทคนิคนี้จะใช้ได้เฉพาะรุ่นที่มีรูเสียบสายนะครับ ถ้าไม่มีรูลึกลงไปแบบนี้ต้องใช้ตัวช่วยจับช่วย และสายที่จะเอามาบัดกรีจะเป็นสายซิลิโคนเบอร์ 14 AWG นะครับ ที่ทนความร้อนได้ 200 องศา ข้างในจะเป็นทองแดงชุบมาแล้วนะครับ จะไม่มีสนิม แต่ข้อเสียคือจะไม่ทนการกดทับนะครับ เริ่มจากการปอกสายประมาณ 8 มิลลิเมตรทั้ง 2 เส้นเลย และก็ชุบน้ำยาประสานช่วยให้ติดง่ายขึ้นนะครับ จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็ยังพอได้ เพราะสายชุบกับตัวทองแดงปลั๊ก XT ไม่เกิดสนิมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวผสมกรดเล็กน้อย สีเหลืองใช้ได้นะครับ มา ปลั๊ก xt60 รุ่นนี้จะมีตัวปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าต่อมาจากแบตต้องใส่ตัวปิดก่อนนะ แต่ผมทำนี่สายเปล่าๆนะครับ ใส่ทีหลังก็ได้นะครับ การดูขั้วปลั๊กตัวนี้ครับ ด้านแบนจะเป็นขั้วบวก หรือจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้ว แต่บางทีใส่ฝาท้ายเข้าไปก็จะไม่เห็นว่ามันขั้วอะไรนะครับ ก็ให้จำไว้เลยนะครับว่าด้านแบนคือขั้วบวก เตรียมตะกั่วหัวแร้งให้พร้อมนะครับ ผมจะใช้อิงโก้นะ จะเป็นหัวแร้งขนาด 60 วัตต์ ถ้าต่ำกว่านี้มันจะทำให้ติดยากนะ แล้วใช้เวลาบัดกรีนานปลั๊กมันอาจจะละลายได้นะครับ ให้ติดให้ไวที่สุดก็ทำตามนี้เลย และต้องทำให้ติดไวที่สุดไม่เกิน 3-4 วินะ เพื่อไม่ให้ปลั๊ก XT ละลายนะครับ ตะกั่วก็จะไหลเข้าไปในซ็อกเก็ตเองแบบนี้นะครับ เห็นไม่ชัดเดี๋ยวซูมให้สักหน่อยครับ ซูมหน่อย ก็จะได้รอยบัดกรีประมาณนี้ครับ ขั้วลบก็ทำเหมือนกันนะครับ ตามนี้เลย ชุบน้ำยาประสานเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่สายเข้าไปในช่อง แล้วก็ม้วนๆหน่อย เพื่อให้น้ำยาประสานติดได้ทั่วนะครับ มาเตรียมบัดกรีได้เลยครับ ลองนับดูว่ากี่วิ อ่ะ พอครับ ประมาณนี้ครับ เติมอีกสักหน่อย แล้วก็มาเช็ครอยนะครับ ดูว่าเงาพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอก็เติมนิดนึง ให้มันสวยงามนะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใครมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับ แนะนำเข้ามากันได้นะครับ และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ใส่ตัวปิดฝาท้ายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ขั้นตอนนี้ถ้าบัดกรีสายออกจากแบตนะครับ ให้ใส่ไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวลืม ต้องมารื้อกันอีกรอบ มันแน่นมากก็ใช้ตัวช่วยหน่อยครับ อ๋อ ประมาณนี้นะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ